ถ้าพี่วิดพื้นหนึ่งร้อยที ผมจะเลิกบุหรี่ไฟฟ้า จัดไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองโอ้ โอ้ หนึ่งร้อย โอเค ก็ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้น้องเลิกบุหรี่ได้อย่างที่ตั้งใจนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ